Zombie Apocalypse.
เกิดตรงไหนเนี่ย
<laughs>
วันนี้วันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะจะจะทำบ้านเย่เราจะทำบ้านซึ่งมีไม้อยู่กระติ้วหนึ่ง ต้องไปตัดบ้านตัดไม้ตัดบ้านตัดทำไมละบ้าน อะไรกันครับเนี่ย เขายังไม่ตาย
พี่พีว่า พี่พีพี่พีว่าหนูซื้อ
ว่ะ
โมเดลดีไหม
โมเดลอะไรถ้าชอบก็เอาเลยลูกความชอบส่วนตัว
ต้อง
ซื้อแล้ว
ไม่โมเดลตัวการ์ตูนอะไรเงี้ย
อ่าความชอบส่วนตัวไม่ไม่ขัดกันอยู่แล้วถ้าซื้อแล้วตัวเองไม่เป็นหนี้ก็เอาเถอะลูกเอ้ยความชอบส่วนตัว ไม่ได้ไม่ไม่ขัดเพราะว่าพี่ก็มี
อืม
แผนในหัวหน่อยๆว่าพี่จะทำชั้นโปเกมอน เป็นพวกตัวโปเกมอน
ใช่ ของหนูจะเป็นอันนี้ตัวพวกดาบพิฆาตอสูร
อ่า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 เข้าใจช่วงนี้เขากำลังมาแต่ดาบพิฆาตอสูรค่อนข้างหลายกระตัง เพราะช่วงนี้กระแสเขามาอ่า
แพง
กระแสเขามาส่วนพี่โปเกมอนมันก็เฉพาะกลุ่มอะ
อืม อือฮึ
แต่ว่างวดก่อนที่ไปโดนไอ้นี่มา เอ่อปิกาจูใส่เกราะอ้อ pre-order ก็
ของหนู
สองพันกว่าแล้ว
ของหนูดาบพิฆาตอสูรกับลูฟี่แล้วก็โคนัน
เล่นด้วยได้ไหมได้จ้ะซาโบ
แล้วก็อ่าไอตัว maid ผมสีฟ้าๆจำชื่อมันไม่ได้หรอ
มิคุอ่ะ
ไม่มันผมสั้นๆอ่ะเป็นหัวสีฟ้าๆตัวผู้หญิงอ่ะใส่ชุด maid อ่ะ
ผมสั้นๆไม่น่า ไม่น่าไม่น่าใช่มิคุ
มิขู่มันมัดเกะไม่ใช่หรอ
อืมมัดแกะสองข้างก็หัวสีฟ้าเหมือนกันนะ
มันอันนี้มันฟ้าอ่อนนะมันฟ้า
อันนั้นก็อ่อน
เข้ม
อันนั้นก็ฟ้าอ่อน รับประกันได้อันนั้นก็อ่อน
มันไม่ เอ้ยโอ้ยมันไม่อ่อน
ดาบพิฆาตอสูรตอนนี้มาแรงราคาสูงใช่ดาบพิฆาตอสูรน่ะช่วงนี้เขา บูมดังมากราคานี่แบบ เฉียดหมื่นอะ
จะส่งรูปให้ดู
ราคาแตะหมื่นนะบอกเลย แต่ว่า ต่อให้ราคาเป็นล้านแต่ดาบพิฆาตอสูรพวกโมเดลพวกนี้นะถ้าไม่มีไฟช่วยก็เหมือนไอ้นี่เลยนะของปลอมดีๆเลยนะ
เฮ้ยน้องการหนีกูไปหามึงอะเพื่อน
อ้าว
เอ้า
กูผิดเหรอฟิล
หนูคุย หนูคุยเรื่องโมเดลอยู่เรื่องโมเดล
อย่างนี้แหละไม่เป็นไร
ฮะ อ้าว
และ
โอ้ no
พี่พีบอกพี่พีโดนด่าพี่ เดี๋ยวหาแฟนพี่
อย่าบอกนะมึงเข้ามาด่าแล้วมันก็ไปแล้วอะอ๋ออ๋อ
ใช่ไปเลย
มันชั่วมาก แต่เมื่อกี้การอยู่ห้องฟิวเหรอพี่ไม่ได้ดู
ใช่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวนั่งฟังพวกพี่ๆเขาบ่น
อ๋อผมมีทันจิโร่กับ เซสึซื้อมาสองตัวหมื่นเจ็ด no
ทันจิโร่ทันจิโร่กับ
เอา เอาเอาเลย
เนซึโกะ
เอาเลยลูกเต็มที่ พี
โอ้โห่ เก่า
สนับสนุนความชอบของเด็กทุกคนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นความชอบอะนะ จะถามว่าถ้าไปคุยกับพ่อกับแม่นะโอ้ โดนโดน
ไม่รอด
โดนโดนตบโดนตบตั้งแต่พูดว่าจะซื้อแล้วแหละ
จริง
ซื้อมาทำบ้าอะไรเล่นก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้แต่ขายต่อได้นะพูดเลย
พ่อแม่ไม่เข้าใจ สิ่งที่เด็กๆต้องการหรอก เดี๋ยวหนูส่งรูปให้ดู
อ่าอ่าแต่ว่าก็นั่นแหละมันหลายๆอย่าง บอกแหละเพราะผมเก็บ พวกโมเดลอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเด็กเขาชอบอ่ะ ดีกว่า
เนี่ยพี่
ดีกว่า
ส่งรูปไปแล้ว
อืมอืมเดี๋ยวพี่ค่อยดูดีกว่าเขา ดีกว่ามันเด็กพวกนี้ดีกว่าเด็กพวกนี้เอาตังค์ไป ไปทำอะไรซื้อยาซื้อบุหรี่ดูดนะความรู้สึกพี่อย่างน้อยถ้าวันหนึ่ง มันจนปัญญาจริงๆอย่างน้อยก็ขายครึ่งราคามันก็ยังได้ตังค์อะมันก็โมเดลพวกนี้มันเหมือนทองนะ มีขึ้นมีลง
ใช่
แต่ว่านั่นแหละเพราะผู้ใหญ่เขาเป็นคนอ่า จะใช้คำพูดแรงไปไหม อ่าเขาหัวโบราณก็ไม่ผิดเพราะเขาเป็นคนรุ่นเก่าเขาก็ไม่อยากให้เราไปเสี่ยงกับของเล่นขึ้นชื่อว่าของเล่น ต้องเข้าใจด้วยว่าขึ้นชื่อว่าของเล่น
อืม ใช่ขึ้นชื่อว่าของเล่นผู้ใหญ่นับว่ามันเป็นของไร้สาระ
หนึ่งสองสามสี่โป๊ะ โป๊ะ เอ้ย โอเคหนึ่งสองสาม แล้วก็ อันนี้เดี๋ยววางสแลบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโดนสดเลยเป็นไง บนไรเปล่าครับเอม เปล่าครับคุณพยาบาลคุณชะเอมคนสวยอย่าแกไม่ตอบไลน์ฉันฉันงอนแก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วก็ เอาทางนี้แปดแล้วกัน เอ้ยทางนี้ทางนู้นดิทางนี้ดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไรของพี่พีครับเนี่ย
เฮ้ย ปักผิด
อะไร เอ้า
เฮ้ย
ตกใจหมดเอ้ยอย่างดังเลย
อ๋อใช่ปักผิด
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเข้าไปช่วย
ผมซื้อลูฟี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาเอามองข้ามเหรอ ไม่ได้มองข้าม ทำงานต่อดีกว่า เอ้า เอมทำงานอยู่เหรอ สู้ๆนะกินข้าวด้วยนะ แล้วก็ ผมรอไหมจากผมรอ ผมซื้อลูฟี่ร่าง ตอนทำ
ไม่
ตัวใหญ่กว่า สามหมื่นแปด
พี่
ว่าว่าว่า
พี่
ว่า
รีบจากไปจังเลย
พี่ยังไม่ตาย พี่แค่ไปงานศพญาติพี่
อ๋อ
แหมรู้กูตายแล้ววะ น่าจะยังอะ
พี่พีไม่น่าจากไปไวเลยอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เออ ตาย
นั่นไงพี่บีเดินยิง
ตายจริงเลยตอนนี้
พี่พีเลือดพี่เหลือหนึ่งไม่แปลกที่พี่จะตายอ่ะ
เออ
ขอ
พี่ลืมไปว่า
เก็บ
คืออยู่ตั้ง
Mini World มันไม่ใช่ Minecraft ที่ว่าลงน้ำบล็อกเดียวก็ไม่ตาย <laughs> เอมยังอยู่ไหมเนี่ยน่าจะไม่อยู่แล้ว
ชอบ
เอมทิ้งพี่ไปแล้ว
เขาทิ้งคุณไปแล้ว
เอมว่ามโน
น่าสงสาร
เอมบอกโคตรมโนเลย อ่า สูงสองสูงจากน้ำขึ้นมาสองบล็อก หนึ่งสอง เอาอีกบล็อกดีกว่า
เออแล้วเดี๋ยวนะ
อะไรคือเดี๋ยวนะ พี่อยากเล่นด้วยอ่ะได้ป๊อกกี้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกคนนะ คอมเมนต์ไหนพี่ไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะลูกวันนี้พี่มาแบบรีบๆ
พี่ พี่จะเอาคลิปลงยูทูบด้วยใช่ไหมพี่
ฮะ
โอกกี้
พัดว่า
ชื่ออะไร
อ้าว
แล้วพัดก็หายไป
พี่เพ
ว่า โอ้โหเสียงดัง
ทำไมวันนี้เสียงนี่เบาเบาอะ
เบาเหรอ ตะโกนแล้วนะเว้ย
เบา
พี่ว่าพี่ตะโกนแล้วนะ
หรือกูไปปิดเสียงไว้วะ
<laughs> อ้าวอ้าวมีคนหาเรื่อง
ก็ไม่น่าใช่นะไม่เคยปิดนะ
อะไรอ่ะ
เปล่า
อ้าว
เล่นด้วยจีนั่นรหัสครับที่พี่ส่งไปนะ รหัสเข้าห้องศูนย์สองศูนย์เก้านะครับ อันนั้นคือรหัสห้อง
เออ ดังสักที
เบาเหรอ ก็ ก็
แน่ใจว่า
ดัง
ไม่น่า
รหัส
แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ดังใหญ่แล้วดังใหญ่แล้ว
เออดังใหญ่แล้วโอเคโอเค
พี่ดังใหญ่แล้ว
ดีใจด้วยถ้าดังใหญ่แล้ว ขอให้ดังจริงๆเถอะ
ฮ่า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 
โอ๊ย
งงอะดิ
เนี่ย
จะบอกว่า Mini World ในมือถือมันไม่สามารถสร้างออนไลน์ได้
ได้เล่นได้สร้างได้แต่ว่า
ไม่ได้ มันบอกมันต้องแชร์ map อะไรมันก็ไม่รู้
อ่าใช่ใช่ในคอมก็ต้องแชร์
พอผมกดแชร์แล้วมันบอกว่ามีอะไรผิดพลาดก็ไม่รู้
อ่ะ เหรอ
เออ
อ่ะ
เถียงปะล่ะ
ทางนี้พี่ก็ไม่รู้ถ้างั้นน่ะแต่ปกติเด็กในโทรในโทรศัพท์ก็มีมีคนสร้าง map เอ่อ Home Sweet Home มาแล้วให้พี่ไปเล่นน่ะ หลอนอยู่เหมือนกันแหละ แต่ด้วยความที่มันเป็น Mini World มันก็ ไม่สุดเท่า Home Sweet Home หรอก
มันก็น่ารักอ่ะ
อืมอืม
มันก็น่ารักดี
แต่ว่าน้อง
โฮมสวิตโฮม
แต่ว่าน้องเขาไอ้นี่เองเลยนะเขาสร้างเอ่อพวกโมเดลผีอะไรพวกนั้นเองเลยนะ ยอมใจยอมใจก็คือน้องเขาก็ตั้งใจแล้วเขาก็มี map ปากงปากัว map อะไรต่ออะไรเยอะอยู่
โฮมสวิตโฮมหรือเปล่า
ก็ Home Sweet Home รหัสศูนย์สองศูนย์เก้าครับ
มันเป็นรหัสที่พี่กับพี่นิ่มพบกัน หรอ
อืม ไม่รู้ว่ามันค่อนข้างโอเคกับรหัสนี้แล้วก็เลยแบบก็ยาวเลยเนาะ
อืม ศูนย์สองศูนย์เก้า
ปึ๊บเดี๋ยวทำสะพานนี้เข้าไปปึ๊บ
เลขสวย
ทำสะพานเข้าไปแล้วก็ขึ้นข้างบน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แล้วก็
แล้วก็ อ้าวชิบหายจิ้งจกทักเฉยเลย
ดีใจด้วย คุณจะรวยแล้ว
จิ้งจกทักบ้านไหนเขารวยกันวะ
อ้าวไม่เราก็คิดสิว่าเออจิ้งจกทักเราจะรวยแล้วเอออย่าไปคิดว่าเออจิ้งจกทักแบบนั้นแบบนี้
เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
แล้วถ้าจิ้งจกตกตรงหน้าเราตอนที่เรากำลังออกไปข้างนอกบ้าน
แดกแม่งเลยหมั่นไส้
แดกเลยเออ
โลกอ่ะ
ตั้งนานไม่ตกมาตกตอนกูจะออกมึงเป็นบ้าอะไรถามจิ้งจกมึงเป็นบ้าอะไรเอออยู่ตั้งนานไม่ตก
เออ ก็แดกแม่งซะเลยหมั่นไส้
โบราณบอกว่าถ้าจิ้งจกอ่าตกตรงหน้าเราหรือตกใส่หัวเราก่อนที่จะออกจากบ้านอ่ะ
จำคำพี่ไว้การจำคำพี่ไว้
อันตรายจะเกิด
จำไม่ขึ้นใจเลยนะว่าคนโบราณอ่ะขี้โกหก จำไม่ขึ้นใจเลยนะคนโบราณนะขี้โกหก
เอ๊ะแต่มันเคยมีครั้งหนึ่งนะที่อันเนี้ย
ไม่สวย
ที่หนูจะไปโรงเรียนแล้วจิ้งจกแม่งตกใส่นะเอ่อตกใส่บนหัว หนูเลยแบบย่าวันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนนะหนูปวดท้อง
ยาก็ยอม
<laughs> ใช่ย่าก็ยอม
แล้วจำคำนี้ไว้ว่า คนโบราณขี้โกหกและที่พี่บอกว่าจิ้งจกตกใส่หัวดีกว่าโชคดีแล้ว คือจะมีสักกี่คนที่จิ้งจกตกใส่ฮะ ดีนะมันตกใส่หัวไม่ตกใส่ชามข้าวแล้วตกใส่ชามข้าวเนี่ยอันนี้น่ากลัวกว่าอีกนะ
ใช่ไหม เออใช่ไหมเออ
<laughs> กินทั้งกินทั้งเนี่ยจิ้งจกเลยแหละ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกินทั้งจิ้งจกเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว
พี่พีบอกพี่พีเคยกินแล้วไม่ไหวไม่ไหว
ใครบอกไม่ไหวมั้ง จะบอกนะครับไม้ไม่พอเนี่ยให้ตายเถอะ
หนูโดนผักบาด
ผักบาท
อากาศบาดมือ
ผักบาทถูกดีนะ
อุ้ยเจ็บ ผักบาดอ่ะพี่พีไม่ได้ดูเหรอเมจิอ่ะ
คน
เมจิหรือโมจิ
อ๋อเมจิ อ่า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  get ละ get ละ
มีดราม่าเยอะทุกเยอะ
เออเออพี่พอเข้าใจว่าพี่แกพี่แกนี่ก็คล้ายๆกับโอ๊ตปราโมทย์เลยนะดราม่าเยอะมากเลยนะ
เลย ใช่คือ มันก็บางที ผักบาดมันจะบาดได้ยังไงวะ
อ่ะหนึ่งอย่างพี่ก็สงสัยว่าผักกาดบาทพี่ก็ยงฮะผักกาดบาท
งง
ถูกจัง
แล้ว แล้วดิ่งข้อขอไข่ทุกข้อติดท็อปสิบ
อ่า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 พอพอเคยได้ยินอยู่พอได้ยินอยู่
ได้ไง อ่ะ แล้วก็ อะไรอีกวะลืม เออโดนบูลลี่อะไรเงี้ย ไม่รู้ดิ
อ่าพี่ไม่ได้อะไรนะแต่เมจิอ่ะ
อันนี้หนูก็ ก็มา
พี่รู้สึกอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะจะโดน เอฟ ซี กูโดน เอฟ ซี เขาถล่มไหมวะ คงไม่อะเนาะ พี่รู้สึกอะเมจิอะเป็นคนเหมือนแบบ
แล้วก็
เดี๋ยว
อ่าจะพูดยังไงดีอะ
ที่โกหกอะไร
อ่าอ่าอาจจะประมาณว่าขี้โกหก ก็ส่วนก็นิดหนึ่งแหละก็นิดหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ว่า
ไม่ไม่ไม่
มัน พี่แกเคยไอเนี้ย เคยไปทำขนมอะแล้วไปลอกสูตรเขามาแล้วพูดตาม YouTube ท่านนั้นอะ คนนั้นอะแบบเป๊ะเป๊ะทุกคำเลยอะ แต่ว่า
อืม
เขาไม่ได้ให้เครดิตอะนึกออกไหมว่า YouTube อะถ้าไปก๊อปคอนเทนต์ใครเขามาหรือการทำอาหารของใครเนี่ย ถ้าเราไปเอาของเขาเข้ามาเราควรให้เครดิตเขาบ้างนิดๆหน่อยๆว่าเออเนี่ยก็พูดไปว่าแล้วเราเอาสูตรมาจากช่องนี้นะถ้าไงก็ไปติดตามช่องนี้ได้
เขาจะ
อะไรประมาณเนี้ยก็ควรพูดหน่อย
ไม่ได้
เพราะว่าคน
แต่นี้ไม่พูดเลย
อ่าอันนี้ไม่พูดเลยแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นสูตรที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมาเองพัดว่า
มามา พี่ ยู ไอ ดี มาหน่อยพี่
เอ่อ ยู ไอ ดี พี่ส่งไปหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปดสามเจ็ดเจ็ดหกสอง
เพื่อนไม่คบโดนไล่ออกโดนไล่ออกจากโรงเรียน
ส่งไปในไหนอะ
ใน Steam แล้ว ขอใหม่พี่ชาย
อืม
อ่านั่นน่ะรหัสรหัสศูนย์สองศูนย์เก้า
เหนื่อยวะ พอ
เอ้าพ่อพ่อ
อะไรอะ
พ่อค้าตกน้ำ
<laughs>
พ่อค้าตกน้ำ
เอาพ่อ พ่อไปช่วยพ่อค้าดิ
หนึ่งศูนย์
พ่อค้าตกน้ำพ่อค้าได้ไปจากเราแล้ว
เรียกเรียกสะดังเลยนึกว่าพ่อพี่อยู่บ้านด้วยอะไรวันเนี้ย
พ่อ
พ่อ ตกใจตกใจมากเลย
อืม เอารอบนอกเป็นสีน้ำตาลรอบในเป็นสีขาว เข้าไหมวะ
ฮะอยู่ไอดีอะไร
อันนั้นมันเลขห้องไม่ใช่ ยู ไอ ดี พัดคือ search ห้องออนไลน์ได้เลย ไม่ใช่ว่าเพิ่มเพื่อนนะ
เนี่ยก็ก็นี่แหละ
อ่า search match ออนไลน์ได้เลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปดสามเจ็ดเจ็ดหกสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปดสาม
ดูอ่านคอมเมนต์อ๋อ
เจ็ดเจ็ด แล้ว
มันบอกว่าเจ้าของ
ทำไม
อืม
ห้องยังไม่เปิดห้องจริงปะเนี่ยพี่เปิดแล้วนะ
อาจารย์
ห้องผิดเหรอ
กูก็ว่าแล้วทำไมหาไม่เจอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปด
ไอจิ ห้าสี่สี่
สี่แปดสามเจ็ดเจ็ดหกสองก็เปิดแล้วนะ
ห้า
เฮ้ยทำไมมัน
ก็เปิดแล้ว เปิดแล้วพี่เปิดแล้วจริงๆนะอ้าวกดผิดอ้าวอ้าว
เนี่ยแล้วหนูหนูเป็นโรคที่แบบดู YouTube อะไรชอบมานั่งอ่านคอมเมนต์เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
มันบอกว่ายังไม่มีห้องอ่ะอาจารย์
นั่งอ่านคอมเมนต์ก็ปล่อยให้คลิปมันเล่น
แต่ว่าพี่ว่าเมจิเขาก็มาถูกทางนะ คือหนึ่งรองเท้าเขามันมีกระแสดราม่ามันจะมีคนให้ความสนใจเยอะแล้วก็จะมีคนรู้จักมันมากขึ้นยอด follow เขาจะเพิ่มขึ้นนะ
ลุงพลน่ะเหรอ
ไม่ไม่เมจิไปโพลลุงพลได้ไงวะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ลุงพลไอ้ยมีดราม่าลุงพลอีกแล้วนะเออลุงพลแหละ
เออว่าเละ เละแน่เละแน่ถ้าเอาคลิปนี้ลง YouTube เละแน่พี่อะเละแน่
เละ
<laughs> เละแน่
เอ้าอาจารย์มันไม่เจอวะ
ไม่ไม่พี่ก็หนูทั้งคู่ต้องเละ
เดี๋ยวมาในส
จริง
ทิ้งลิงก์ stream ไว้ในนี่ปะวะทิ้งนี่หว่าลิงก์ stream ไว้ใน YouTube อะเละแน่
ๆไม่แต่พูดจริงๆนะลุงพลนี่ต้องเละอะแน่นอนนะ
อ่าเรื่อง
ว่า
เรื่องลุงพลพี่ไม่ได้
มันไม่ขึ้นนี้
ไม่ขึ้นเหรอ
หึ
เดี๋ยวพี่เปิดห้องใหม่ก็ได้
เนี่ย
Mini World จะค่อนข้างอย่างเงี้ย
มันก็เป็นแค่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเปิดห้องให้ใหม่
เกือบทุกข้อเนี่ย
อ่ะถ้าเกิด
แล้วถ้าแต่ข้ออื่นดีกว่า
ไอ้
จะขนาดไหนอะ
หนึ่งหนึ่งอย่างที่ว่าขอไข่ดิ่งขอไข่ลงมายอมรับมีข้อถูกแน่ๆแหละ แต่ว่า
ใช่
คนเป็นครูหรือเป็นอาจารย์คงไม่เขาคงไม่ทิ้งขอไข่ทุกข้อ
ใช่
get ไหม
พี่พีพี่พีฟังนะคือถ้าเอาไอใส่เครื่องที่ ไอเครื่องอะไรว่าเขาเรียกอะไรเครื่องตรวจคำตอบอะคำตอบข้อสอบอะถ้าตอบข้อเดิมซ้ำมันจะไม่ตรวจคะแนนให้ไง โอ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฮัลโหล
พี่ผมว่าเกมมันหนักอะพี่
นี่มันแหลกมากเลยนะ
พี่ก็เชื่ออย่างนั้นว่าเกมมันหนักแล้ว เพราะวันนี้พี่จะสร้างบ้านเสร็จไหมครับเนี่ย
ลืมแล้วว่าแต่งตัวไงวะ
เข้าได้ไหมเข้ากันได้ไหมเข้ากันได้ไหม
อืม
พัดเข้าไม่ได้คนอื่นก็น่าจะเข้าไม่ได้อะนะ
เล่นในโหมดการยิงอุ้ยแหลกมากบอกเลยว่า
มันบอกไม่มีห้องนี้ เอ้า ทำไมถึงไม่มีห้องนี้ก็ก็สร้างแล้วอะ ก็เชิญแล้วอะ
อืม
โอ้ย
อืม มา
บอกเลยถ้าเล่นโปรแกรม
ทำไม
Free Fire รับรองว่าเละ
ทำไมอะ
แน่นอน
ทำไมถึงไอ้นี่ไม่ได้อะ งงนะ งงนะเนี่ย งงนะ งงนะ งงนะเนี่ย